ครับ วันนี้ขอทำตามคำชี้แนะของท่านอาจารย์วีรชาติ เทพพยากรณ์ ท่านทำนายทายทัก ลูกเทวดา คนที่เกิดวันเสาร์ ที่เป็นดังลูกหลาน ท่านเทพเทวดา องค์นาคา ลูกขอกราบไหว้ ท่านแนะนำให้จุดธูป 16 ดอก ณ ลานแจ้ง โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ขอโชคลาภมงคลจากท่านพร้าวมหาพรหม ขอให้มีโชคชัย สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายก็ขอให้ปัดเป่าไป ขอให้ได้แต่สิ่งดีมีโชค เฮงๆ รวยๆ เด้อ รับโชครับโชค สาธุ จุดไว้ ณ ลานกลางแจ้งนี้นะครับ ไหว้ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน จุดไว้ตรงนี้นะครับ ณ ลานกลางแจ้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ขอองค์เทพมหาพรหมจงได้ประทานพร ให้ชีวิตดีขึ้น สิ่งที่เลวร้ายและแล้วมาก็ขอให้ผ่านพ้นไป สาธุ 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 อ๋อ นี่เลขมงคลอยู่ข้างหน้านี้เองครับ ดูเองนะครับ ด้วยความบังเอิญ หรือจะเป็นดังปริศนาที่ท่านจะให้โชค ก็ดูเองนะครับ ไม่ชี้นำนะครับ ดูเองนะครับ เพื่อเป็นบุญเป็นโชค เป็นบารมีครับ